ก็สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง วันนี้วันหยุดนะ แต่เรามารับจ็อบกัน เป็นจ็อบเสริม คนที่เรียนรู้ไม่ไม่มีวันตาย วันนี้เรามาส่ง ice นะครับ ส่ง ice นี่ส่งน้ำแข็ง นี่นะครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีท่านท่านไม่ว่างเลยให้ผมมาวิ่งแทน มามาลองดูว่า <laughs> จะเป็นยังไงประสบการณ์ใหม่ อันไหนไม่ลองลองให้หมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ลองดู โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นช่วงๆนะ ครั้งแรกก็ <laughs> ส่งครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลองดูว่าอาชีพอาชีพส่งน้ำแข็งเนี่ย เป็นยังไง โอเคหรือเปล่า นะ ไปเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่แถวที่ดินไทยซอยสี่นะ ส่งน้ำแข็งตรงนี้ที่แรก หลัง หลังจากที่ไปขึ้นมาแถวบางพลีนะครับ เรามารอดูกันแล้วผมจะตัดไปตอนเขาลงนะตอนตอนนี้ร้านก็ยังไม่เปิด เนี่ยร้านร้านที่มาส่งยังไม่เปิด วันนี้มา วันนี้มาสองคน ผมเป็นคนขับ แล้วก็ลูกพี่เขามีลูกน้องให้คนหนึ่ง เอาไว้เขาลงน้ำแข็งเรามีเรามีแค่ขับรถอย่างเดียว วันนี้ส่งแถวโซนไหนประเวศหลวงเก้าครับผม ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ลงน้ำแข็งดีกว่าเนาะไปครับ แล้วนี่ก็มาถึงจุดที่สองนะนี่จุดแรกส่งลงไปแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ่ายไม่ทันเพราะเขารีบอันนี้ถึงจุดจุดที่สองอยู่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวส่งตรงนี้เสร็จสองจุดไปส่งนี้เสร็จสองกระสอบ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นน้ำแข็งกันใหม่อีก ขึ้นน้ำแข็งกันเพิ่มอีกเราจะดูว่าเราจะคราวเนี้ย หลังจากขึ้นตรงนี้เสร็จส่งตรงนี้เสร็จขึ้นใหม่รอบนึงเราจะวิ่งไปส่งแถวประเวศแล้ว แถวสวนหลวงรเก้าแล้ว แล้วเวลาบอกเลยตอนเช้าๆติดแน่ๆ โอเค นี่เดี๋ยวเขาลงกันอยู่สองกระสอบ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปขับรถต่อละ เจอกัน บ๊ายบาย ไปต่อ แล้วก็มาถึงจุดขึ้นน้ำแข็งจุดที่สอง อยู่แถวไหนไม่รู้เหมือนกันเขานำมาแต่รถเอียงด้วย โอเค จุดที่สองนะครับขึ้นกำลังขึ้นน้ำแข็งอยู่ไปเดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วไปส่งอีกที่หนึ่งต่อ ไปครับ ยาวไปวันนี้น่าจะน่าจะยาวๆสว่างคาตาอีกแล้ว ไปครับผม